สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีนะคะ วันนี้พี่ปุ๊กก็จะมาเล่าต่อจากเรื่องเดิมเลยจาก map เดิมเลยนะคะ ก็คือ O Computer Scary Story นะคะ เห็นมีคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่ปุ๊กเล่าเรื่องการ์ตูนแคท ถึงแม้จะไม่ได้สร้างนะ แต่ map นี้เขามี นี่มีการ์ตูนแคทกับไซเรนเฮดแล้วก็เจสัน ปกติพี่ปุ๊กจะเรียงจากตรงโน้นมาไงค่อยๆเรียงมาแต่วันนี้เล่าการ์ตูนแคทก่อนเลยนะเพราะเห็นมีน้องขอมาโอเค เรื่องราวของการ์ตูนแคทจะเป็นยังไงไปดูกัน เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้ชายสองคน นี่นายรู้ไหมแถวเนี้ยมีห้างร้างด้วยเหรอจริงเหรอแต่ที่ดีกว่านั้นน่ะนายรู้ป่ะของที่อยู่ในห้างนั้นน่ะยังอยู่เลยจริงเปล่ามีเสื้อสวยๆหรือเปล่าฉันอยากได้เสื้อใหม่พอดีไม่รู้เหมือนกันไปดูสิโอเคแล้วเมื่อทั้งสองเข้ามาในห้างยังดูเหมือนสภาพใหม่อยู่โอ้โห ในนี้ยังดูใหม่อยู่เลยดูสิเสื้อผ้ายังอยู่ครบเลยทำไมมันถึงร้างล่ะไม่รู้เหมือนกันเห็นก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีคนตายอ่ะตายวันละคนวันละคนไม่รู้ทำไมแล้วจู่ๆเขาก็ปิดห้างไปเลย <laughs> เหรอหรือว่าเขาจะเป็นโควิดวะไม่น่าใช่หรอกเห็นเขาบอกว่าตอนตายเนี่ยเลือดท่วมตัวเลยแต่ช่างมันเถอะข่าวนี้มันก็นานมากแล้วว่าแต่ว่าเสื้อผ้าพวกนี้นี่ไม่มีเจ้าของแล้วใช่ไหมคงมีมั้งแต่เจ้าของเขาคงไม่มาเอาเอง <laughs> ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยงั้นเราเอากลับบ้านเถอะเร็วๆหน่อยละกันเผื่อมีคนมาได้ <laughs> มีชุดใหม่เยอะเลยในขณะที่สองคนนี้กำลังจะขโมยเสื้อผ้าอยู่นั้นด้านหลังของเด็กผู้ชายคนนี้ มีตัวอะไรบางอย่างตะคุ่มตะคุ่มเมื่อพี่ปุ๊กเข้าไปดูใกล้ๆมันก็คือการ์ตูนแคทนั่นเอง <laughs> พวกนี้มาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย นี่นายเร็วๆสิเสร็จหรือยัง ใกล้เสร็จแล้วเฮ้ นายมีอะไรหรอข้างหลังนายอะข้างหลังฉันทำไมข้างหลังนายมีตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตัวมันสูงมาก และหน้าเหมือนแมวด้วยคล้ายๆการ์ตูนแคทเปล่า ตัวนั้นแหละมันอยู่ข้างหลังนายอะนี่นายหลอกฉันเล่นหรือเปล่าจริงๆแต่ว่ามันกำลังทำอะไรนายระวัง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 อะไร เด็กนิสัยไม่ดีมาขโมยของกันหรือ ไม่นะเพื่อนเพื่อนตายแล้วเหรอเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจะพานายไปอยู่กับเพื่อน <laughs> อย่าครับอย่าทำร้ายผมครับอย่าเด็กนิสัยไม่ดี มาขโมยของทำไม และในที่สุดเมื่อเจ้าการ์ตูนแคทมาเจอสองคนนี้เขาก็ฆ่าทันทีเด็กสองคนนี้เข้ามาในที่ที่การ์ตูนแคทอยู่การ์ตูนแคทก็เลยฆ่าพอดีเลยจบค่ะ ความจริงพี่ปุ๊กยังไม่เคยหาข้อมูลของการ์ตูนแคทนะคะว่าเรื่องราวของการ์ตูนแคทจริงๆมันเป็นยังไงเอาไว้พี่ปุ๊กหาเรื่องของเขาแล้วอนาคตอาจจะทำเป็นเรื่องราวของเขาไปเลยโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าวันนี้ก็เอาเรื่องราวของที่เขาสร้างไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนะคะเรื่องที่พี่ปุ๊กจะเล่าให้ฟังต่อไปก็คือเรื่อง Siren Head ค่ะไปเข้าไปดูกันเรื่องราวของ Siren Head นั้นเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังเดินทางเข้าป่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่รักธรรมชาติมากชอบเดินเข้าป่าและตั้งแคมป์โอ้คงต้องเดินอีกสักพักถึงจะถึงเต็นท์นะเริ่มเหนื่อยแล้วอยากจะพักจังเลยแต่ไม่เป็นไร เดินไปอีกนิดก็คงจะถึง ในที่สุดก็ถึงเต็นท์เต็นท์เนี้ยเรากางไว้ตั้งหลายเดือนแล้วมันยังอยู่อยู่เลยวันหลังเราก็จะมานอนที่นี่บ่อยๆอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมีความสุขจังเลยแถวเนี้ยไม่ค่อยมีคนด้วยว่าแต่ป่าที่นี่บรรยากาศดีมากทำไมคนไม่ค่อยมาเนาะปกติแล้วถ้าเกิดป่าสวยๆคนจะแห่กันไปแต่ที่นี่ไม่เห็นมีใครมาเลยก็ดีแล้วจะได้ไม่มีใครมากวนเราโอ้โห นี่ไงเต็นท์ที่เรากางเอาไว้ข้างในอ่ะใหญ่มากเลยเอาละกว่าจะเดินมาถึงก็เริ่มมืดแล้วเข้านอนดีกว่าแล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้านอนในเต็นท์ ไม่คิดจะถอดกระเป๋าหน่อยเหรอขอกฟี่ ขอกฟี่แล้วในขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังหลับอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เอ๊ะเสียงอะไรอะ มีสัญญาณไซเรนอะไรแถวนี้หรือมีเรื่องเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมมันใกล้มากเลยเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าแถวนี้มีเสาสัญญาณไซเรนด้วยต้องออกไปดูแล้วว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังจะลุกขึ้นเขาก็มองออกไป แล้วก็เห็นขาอะไรบางอย่างเฮ้ย นั่นมันอะไรอะนั่นมันต้นไม้หรือเปล่าทำไมตอนเข้ามาไม่เห็นอย่างนี้นี่นาออกไปดูหน่อยสิมันคืออะไรแล้วผู้ชายพอออกมาดูนอกเต็นท์ฮะนี่มันข้างบนหัวเป็นเหมือนไซเรนแต่ข้างล่างเหมือนผีเปรต หรือว่านี่จะเป็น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 ไซเรนเฮดใช่ไหมใช่ โอ้ย ทำเสียงอะไรอะปวดหูจังเลยโอ้ยเจ็บหูจัง โอ้ยปวดหูไม่ไหวแล้วปวดหู หูแตกตายแล้วหูแตกตาย ที่หลังอย่าเข้าป่าคนเดียวนะจ๊ะทุกคน แล้วในที่สุดเสียงของไซเรนเฮดก็ทำให้ผู้ชายคนนี้ตายนะคะ เพราะว่าหูแตกตาย ดีนะไม่เหยียบ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าเข้าป่าคนเดียวนะจ๊ะน้องๆ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็เล่า2เรื่องก่อนละกันนะ <laughs> โอเค เพราะว่ายังต้องตัดต่ออีกเยอะ น้องๆจะได้กลัวไง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ ตอนนี้พี่ปุ๊กกำลังเล่นเกมสร้างโรงเรียนนะคะ ในช่อง Spicy Cop นะคะ ถ้าเกิดน้องๆดูคลิปนี้จบก็สามารถไปดูคลิปพี่ปุ๊กสร้างโรงเรียนนะคะ ได้เลย เดี๋ยวพี่ปุ๊กทิ้งลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าจ้า บ๊ายบาย